สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักการทำขนมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel ค่ะ วันนี้พี่แขกจะพาทุกคนมาทำโดนัทน้ำตาลนะคะ ที่ไม่ง้อเครื่องตีไม่ง้อเตาอบค่ะ เพื่อนๆที่ไม่มีเครื่องมือสามารถทำได้นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะทุกคน เริ่มแรกนะคะ เราจะใช้นมสด 380 กรัมค่ะ
ตามด้วยยีสต์หวานนะคะ ตามด้วยยีสต์หวาน 2 ช้อนโต๊ะ ก็ช้อนกินข้าวแบบนี้นะคะ ไม่ต้องมูนค่ะ ประมาณนี้ 2 ช้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนค่ะ ให้นมกับยีสต์เนี่ยเข้ากันเลย เสร็จแล้วนะคะ คนประมาณ 2 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลค่ะ
วันนี้พี่แขกใช้น้ำตาลอ้อย 90 กรัมค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้น้ำตาลทรายขาวได้ปกติเลยนะคะ
ก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะ 1 ช้อนชา เสร็จแล้วเราก็คนค่ะ ให้เขาเข้ากัน ให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ
สีน้ำตาลเขาก็จะแดงหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆใช้น้ำตาลทรายเนี่ย สีเขาก็จะขาวค่ะ
คนเข้ากันดีเราก็ใส่ไข่ไก่เบอร์2นะคะ 2 ฟอง แล้วเราก็คนค่ะ คนให้น้องๆเขาเข้ากันนะคะ เมื่อเราคนเข้ากันดีแล้วเนี่ย เราจะใส่แป้งสาลีนะคะ อเนกประสงค์ค่ะ 710 กรัม เทลงไปเลย แป้งอเนกประสงค์เนี่ยเราสามารถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เป็นไม้พายนี้นะคะ คน นี่นะคะ ค่อยๆคนให้ส่วนผสมเขาเข้ากันเลย
เราก็คนจนเขาเป็นก้อนนะคะ หลังจากนั้นเราใช้มือนวดค่ะ ในคลิปนี้พี่แขกล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อนวดเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาฝานะคะ คลุมไว้ค่ะ พักไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ คลุมไว้เลยค่ะ 20 นาที ตอนนี้เราพักครบ 20 นาทีแล้วนะคะ ใส่เนยค่ะ ใช้เนยนะคะ วันนี้ใช้เป็นมาการีนนะคะ หรือว่าเนยเหลืองค่ะ 85 กรัม ก็นวดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องนะคะ สามารถใส่เครื่องนวดได้นะคะ เพื่อประหยัดแรงค่ะ เดี๋ยวย้ายลงมานวดในนี้นะคะ เราก็พักเขาไว้อีก 40 นาทีค่ะ แล้วก็อย่าลืมเอาฝาหรือว่า หาภาชนะอะไรมาคลุมนะคะ ตอนนี้ครบ 40 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเอานิ้วจิ้มลงไปค่ะ เพื่อเจาะอากาศออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะยกไปใส่ถาดค่ะ นี่นะคะ ถาดของพี่แขกก็จะโรยแป้งเล็กน้อยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีกิโลก็ตัดแบ่งเอาเลยค่ะ ก็กะนะคะ กะชิ้นเอา นี่ก็ได้ เดี๋ยวลองชั่งดูนะคะ ประมาณ 83 กรัมค่ะ แล้วก็แบ่งแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดจะได้ 15 ลูกค่ะ แล้วเราก็ปั้นนะคะ ให้เขาเป็นกลมๆ เนี่ยค่ะ ถ้าเราปั้นไม่เป็นนะคะ หัดใหม่ๆก็จะประมาณนี้ นะคะ ใช้ข้างมือเนี่ยค่ะ ลูด แบบนี้ นี่ค่ะ ลูดข้างๆล่าง แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ วิธีการปั้นนะคะ ก็ทำมือประมาณนี้นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะวนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ถ้าคนที่ยังปั้นไม่เป็นนะคะ ประมาณนี้ทำมือแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ แบบนี้ เราก็วางลงไปค่ะ นี่ วางให้ทุกนิ้วนะคะ โดนพื้นให้หมดเลยค่ะ ยกเว้นนิ้วชี้ไม่ต้องโดนนะคะ พอมาปุ๊บ เราก็วางนี้ นิ้วชี้เราจะประคองก้อนแป้งนะคะ นี่ แล้วเราก็หมุนค่ะ หมุนลักษณะแบบนี้ วนแบบนี้นะคะ ก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพักไว้ 20 นาทีนะคะ เอาหาผ้าขาวบางหรือว่าพลาสติกคลุมไว้นะคะ คลุมไว้แล้วก็พัก 20 นาทีค่ะ ระหว่างที่เพื่อนๆรอขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็ต้องเตรียมตัดกระดาษลอกลายไว้ค่ะ ใช้ขนาด 5x5 นิ้วนะคะ เอาไว้ ครบเวลาแล้วเราก็เปิดเลย เราก็กดค่ะ สองด้านเลยนะคะ ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง เพื่อเป็นการไล่ฟองอากาศนะคะ เสร็จแล้วเราก็ พับนะคะ ไล่แบบให้ข้างบนเขาตึงนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เราก็ เอาที่นวดแป้งนะคะ ครึ่ง นี่ค่ะ ขนาดประมาณนี้นะคะ พี่แขกก็จะใช้แก้วนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ กดรูตรงกลาง แล้วก็ ใส่กระดาษไว้ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพักน้องเขาไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ ระหว่างที่เพื่อนๆปั้นก็ต้องไปวอร์มเตาไว้นะคะ ใส่น้ำมันค่ะ วันนี้ใช้น้ำมัน ถุงนะคะ 1 กิโลค่ะ แล้วเราก็ ใช้ไฟอ่อนในการทอดค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาลองทอดนะคะว่าน้ำมันร้อนหรือยัง พี่แขกจะใช้เศษนะคะ ที่เรากดตรงกลางเนี่ยค่ะ ลองทอดดูค่ะ ถ้าแบบเขาเดือดนะคะ เป็นฟองเล็กๆแบบนี้นะคะ แสดงว่าน้ำมันร้อนแล้วค่ะ เรานำโดนัทของเราลงไปทอดได้เลยค่ะ เราก็ใส่แป้งโดนัทของเราเนี่ยค่ะ จนกว่าจะเต็มกระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเวลานั้นเขาจะไหม้ไวนะคะ ด้านหนึ่งเราจะทอดประมาณไม่เกิน2นาทีค่ะ ครบ2นาทีแล้ว พี่แขกก็จะกลับด้านค่ะ ค่อยๆกลับนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นโดนเรานะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นด้านก้นนะคะ ก็จะมี รอยต่อนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้น้องเขาก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ พี่แขกก็จะเอาขึ้นนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ แล้วเราก็ทอดน้องไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดแป้งค่ะ เราพักให้เขาคลายร้อนนะคะ แล้วเราก็จะไปคลุกน้ำตาลกันค่ะ อันนี้พี่แขกจะคลุกอันที่เป็นเศษก่อนนะคะ พี่แขกไม่มีเวลาที่จะไปรวมเป็นชิ้นใหญ่นะคะ ก็เลยทอดทั้งแบบนี้เลยค่ะ ค่ะวันนี้โดนัทน้ำตาลของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พี่แขกใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ สีเขาก็เลยเข้มนิดนึงค่ะ พี่แขกก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามและรับชมให้กำลังใจพี่แขก ด้วยดีเสมอมานะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ